เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรในช่วงเช้าวันนี้กันบ้างครับเริ่มกันที่ที่ข่าวนี้ซิลวา เม็กแซสวัย สิบห้า ปีทีมชาติไทยถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันขึ้นสู่ชุด ยู สิบแปด ปีเต็มตัวเลยนะ เมื่องานนี้ทางด้านของซิลวา เม็กแซสนะครับผมแนวรุกทีมชาติไทยในวัย สิบห้า ปีก้าวขึ้นไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีอย่างเต็มตัวแล้วหลังที่ทำผลงานได้โดดเด่นในทีมเยาวชนของสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยที่ผ่านมาซิลวาเคยเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีโดยที่มีบทบาทสำคัญในแนวรุกของทัพช้างศึกเยาวชนในครั้งนี้แม้ช่วงหนึ่งนะครับผมจะเคยมีเสียงวิจารณ์และข้อกังขาเกี่ยวกับความสามารถของเจ้าตัวเมื่อมารับใช้ทีมชาติแต่การรับโอกาสในการก้าวสู่ทีมเยาวชนระดับสูงของแมนยูก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ในศักยภาพนะฮะและก็พัฒนาการของดาวรุ่งรายนี้อย่างชัดเจนเลยก็ว่าได้นะ เป็นแต่ว่างานนี้อนาคตของเจ้าหนูซิลวา เม็กแซสนะครับผมก็ดูแล้วสดใสอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าขึ้นสู่ชุดต่อไปของแมนยูแล้วจะเป็นเช่นไรโอกาสจะมากน้อยแค่ไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟูโตชิเปิดเผยหลังเกมฟุตบอลหญิงไทยพ่ายเวียดนามไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางของทางฝั่งฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังพาทีมพ่ายเวียดนามไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดสุดท้ายโดยเกมนัดที่สามของรอบแบ่งกลุ่มณสนามรัฐไซสเตเดียมทีมชาติไทยและก็ทีมชาติเวียดนามเองนั้นต่างก็การันตีในการเข้ารอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน Women เอฟ เอส ไอ จี Seniority Cup สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองทีมต้องอสู้กันเพื่อจะหาอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองของกลุ่มก่อนที่สุดท้ายจะเป็นเวียดนามนะฮะที่ชนะไทยไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยหลังเกมฟูโตชิอิเคดะกุนซือชาวญี่ปุ่นเองนั้นของทัพชบาแก้วได้เปิดเผยก็ยอมรับนะว่าเวียดนามตอนนี้คือทีมระดับท็อปจริงๆและก็เก็บหกคะแนนเต็มมาจากสองเกมแรกแน่นอนว่านี่ก็คือเกมที่ยากสำหรับเราแต่ว่านักเตะก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วในเกมเกมนี้โดยในทุกเกมที่เราลงสนามผมเองนั้นพยายามเลือกนักเตะที่เรียกว่าดีที่สุดพร้อมที่จะลงสนามอยู่เสมอรวมไปถึงตัวสำรองที่ได้ลงและก็ได้โอกาสลงไปเราเองนั้นก็พยายามจะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงสนามการที่ได้เล่นกับเวียดนามท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามามากมายเราเองก็ต้องพยายามทำให้ได้ดีที่สุดอยู่เสมอในครั้งนี้ โดยแน่นอนครับว่าเกมรอบรองชนะเลิศที่เป็นเกมนัดชิงต่อไป เราจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด และคาดกันว่าจะคว้าชัยชนะมาให้จงได้ เกมนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับดาวรุ่งหลายคน เราจะพยายามพัฒนาทีมของเราต่อไป เกมนี้ต้องยอมรับได้ว่าเกมรุกของเวียดนามนั้นมีความที่อันตราย พวกเขาพยายามหาที่ว่างตลอด เรามีโอกาสที่ดี และทำเกมรุกได้ดีหลายจังหวะ ซึ่งเราเองนั้นจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดในครั้งนี้กันต่อไป ส่วนอยากจะเจอใครในรอบรองนั้น เท่าที่ทราบตอนนี้ก็มีอยู่ที่ สาม ทีม ที่ยังคงมีโอกาสนะฮะ จะเป็นแชมป์กลุ่ม ตอนนี้เราก็คงต้องไปศึกษาดูเกมของพวกเขาเพื่อเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรอบรองชนะเลิศพบกับทางด้านของแชมป์จากกรุ๊ปบีที่รัฐไซสเตเดียมในวันที่ สิบหก สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง ททบ ไฟว์ เอช ดี เอ อาร์ เอส Play บี จี Sport True Vision Now เพจ เอฟ เอ Thailand Thai Women Football และก็ YouTube ช้างศึกนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทีมชาติไทยหญิงกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้โค้ชแบนเผยหลังแข้งเทพแพ้เฉิงตูเหริงเฉินไป ศูนย์ต่อสาม แบบน่าเจ็บใจ โดยกันนี้ทวัชวันศรีปานนะผมกุนซือของทางด้านของฝั่งทรูแบงคอกเองนั้น กล่าวหลังนำลูกทีมบุกไปแพ้เฉิงตูเหริงเฉิน เอฟ ซี ไป สามต่อศูนย์ ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท สองพันยี่สิบห้า รอบเพลย์ออฟณสนามเฉิงตูฟีนิกซ์ฮิลสเตเดียม ผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทรูแบงคอกพลาดเป้าหมายไม่ได้ไปเล่นในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท ในปีนี้ โดยต้องไปเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทู สองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งปี หลังจบเกมโค้ชแบนเปิดเผยบอกว่าเกมนี้เป็นเกมใหญ่ เกมแรกของเราหลังจากที่ปิดฤดูกาลไป ก่อนจะเปิดฤดูกาลต้องมาเจอกับเกมใหญ่ เลยอะไรหลายอย่างที่ยังไม่ลงตัว แต่ก็ต้องชื่นชมเด็กเรากดดันคู่แข่งได้มากถึง เจ็ดสิบ นาที เราสร้างโอกาสได้บ้างแต่ว่าเรามาเสียประตูจากลูกกลางอากาศ เพราะว่าเซนเตอร์ของเรานั้นเจ็บ ตรงนั้นเป็นลูกแรกเลยนะ ซึ่งพอเซนเตอร์เจ็บ ในมานั่งสำรองเรานั้นมีแต่กองกลางตัวเล็กที่ทำให้การป้องกันลูกกลางอากาศนั้นมันยากหน่อย ตามจริงแล้วสกอร์ไม่น่าจะห่างขนาดนี้ แต่ด้วยพอเราเสียประตู เราก็ต้องเสี่ยงมากขึ้น เพราะบอลนัดเดียวตัดสินเกมเลยไปเข้าทางเจ้าบ้าน และคุณภาพพวกเขาก็ดีอยู่แล้ว สกอร์เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นในขณะนี้สำหรับโปรแกรมแข่งขันนัดต่อไปของทรูแบงคอกเองนั้น ก็ประเดิมศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เปิดบ้านรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นัดที่หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ สนามทรูสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play และก็ Monomax ในขณะนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์คณะของทรูแบงคอกตัวแทนของพวกเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงชบาแก้วเสียดายผิดฟอร์มแพ้เวียดนามไปศูนย์ต่อหนึ่งคว้ารองแชมป์กลุ่มเข้ารอบตัดเชือกนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทัพชบาแก้วพ่ายบิวเวียดนามไปศูนย์ต่อหนึ่งทะลุตัดเชือกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนฐานะที่เป็นอันดับที่สองของกลุ่มในครั้งนี้โดยสรุปผลเกมการแข่งขันในศึกอาเซียนวูแมน เอฟ เอส ไอ จี เซเนเรตี้คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามระหว่างทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ห้าสิบสามของโลกลงสนามพบกับเวียดนามอันดับที่สามสิบเจ็ดของโลกณสนามรัฐไซสเตเดียมซึ่งทั้งสองทีมต่างก็มีหกแต้มเต็มจากสองเกมแรกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วโดยเกมนี้มีประตูเดียวเกิดขึ้นเป็นฝั่งของแข้งสาวเวียดนามนาทีที่สามสิบหกเมื่อฮุยฮุยได้หลุดเข้ามาทางขวาก่อนจะครอสเข้ากลางไปให้กับจินติถูเต๋าแปเข้าไปเวียดนามได้ประตูนำมาทีหนึ่งต่อศูนย์ในเกมเกมนี้ทำให้ตอนนี้เวียดนามมีเก้าแต้มนะฮะแล้วก็แซงเข้าเป็นแชมป์กลุ่มส่วนไทยเป็นรองแชมป์กลุ่ม เอ ด้วยการมีทั้งหมดหกแต้มจากทั้งหมดสามนัดโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรอบรองชนะเลิศพบกับแชมป์จากกลุ่ม บี ที่รัสไซสเตเดียมวันที่สิบหกสิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องททบ เอช ดี ไฟว์ เอ เอส Play บี จี Sport True Vision Now เพจ เอฟ เอ Thailand ไทยวูแมนฟุตบอลและก็ YouTube ช้างศึกนะส่วนรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็จะมีสุภพรอินทรประสิทธิ์ณชาแก้วอันตาปลื้มใจสถิตสวัสดิ์ชัชวรรณรอดทองริญญพัฒน์มู่ดงพิชญธิดามโนวังการณทัศน์พุ่มศรีมดิสันเจสแคสทีนพิญญพัฒน์กลิ่นคล้ายปวริษาหอมยามเย็นและก็จานิสตาจินันทุยาในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้นะผมก็สู้กันต่อไปนะฮะไทยอย่าเพิ่งได้ยอมแพ้นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้พลังการจ่อฟ้องจะเอาผิดแฟนบอลหญิงคนหนึ่งเหตุที่พาดพิงสโมสรแบบไร้ข้อมูลในครั้งนี้นะ โดยงานนี้หลังจากที่ทางด้านของทางฝั่งแอนดรัสทาวเซนเผยผ่านสื่ออังกฤษบอกว่าพลังการ เอฟ ซี ไม่มีผ้าเช็ดตัวให้อาบน้ำจนต้องใช้ถุงเท้าเช็ดตัวจนนายแพทย์ประวัติกิจธรรมนุนิตประธานสโมสรแชร์ข่าวพร้อมแคปชั่นเฮ้ยไอเวนดันเอาเรื่องจริงมาเล่าพร้อมอีโมจิขำๆและน้องเชอแตมก็ได้ตอบคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวเตรียมมาให้อีกคู่ซึ่งเป็นเรื่องขำขันแต่ว่ามีแฟนบอลหิวแสงอยากจะเด่นดังโพสต์ด่าหมอประวัติและก็น้องเชอแตมใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกวานว่าไม่กล้าเปิดเผยต่อสาธารณะว่าไม่มีมารยาทและก็ไร้ความเป็นมืออาชีพล่าสุดทีมงานข่าวก็รับทราบข้อมูลว่าทางฝั่งของพลังการ เอฟ ซี เตรียมฟ้องเอาผิด พี ดี พี เอ กับแฟนบอลสาวรายนี้ที่ชอบโพสต์ทำให้เกิดความแตกแยกและคิดว่าตัวเองสำคัญมากคิดว่าเป็นดาราของสโมสรแต่แท้จริงแล้วคือลูกหนี้ของคนทั่วไปสำหรับโปรแกรมนัดเปิดฤดูกาลนะฮะ สองพัน ยี่สิบห้า ของทัพม้าเหล็กพลังการ เอฟ ซี ศึกฟุตบอล บี วาย ดี ซีเรียนซิก ลีกวันจะบุกไปเยือนราชบุรี เอฟ ซี วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม คิกออฟกันเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามราชบุรีสเตเดียมในขณะนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ